สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาสำรวจการใช้งานของปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ ในหลายสาขาว่า เอ ไอ กำลังเปลี่ยนแปลงโลกของเราในด้านไหนมั่ง พร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มที่การดูแลสุขภาพ เอ ไอ เข้ามามีบทบาทสำคัญในวงการแพทย์ ด้วยความสามารถในการวิเคราะห์ข้อมูลทางการแพทย์ได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ ตัวอย่างเช่น การใช้ เอ ไอ ในการวินิจฉัยโรค โดยการวิเคราะห์ภาพถ่ายทางการแพทย์ เช่น เอ็กซเรย์ หรือ เอ็ม อาร์ ไอ เอ ไอ สามารถช่วยแพทย์ในการระบุความผิดปกติได้เร็วยิ่งขึ้น นอกจากนี้ เอ ไอ ยังถูกใช้ในการวางแผนรักษา และการคาดการณ์ผลลัพธ์ของการรักษาได้อย่างมีประสิทธิภาพ ต่อมาที่อุตสาหกรรมการเงิน เอ ไอ ถูกนำมาใช้เพื่อช่วยในการตรวจสอบจับการฉ้อโกง การวิเคราะห์พฤติกรรมของลูกค้า และทำการคาดการณ์ทางการเงิน การใช้ เอ ไอ ในการตรวจจับการฉ้อโกง ช่วยให้ธนาคารและสถาบันการเงินสามารถวิเคราะห์ข้อมูลแบบเรียลไทม์เพื่อระบุธุรกรรมที่อาจจะมีความเสี่ยง นอกจากนี้ เอ ไอ ยังช่วยในการซื้อขายอัตโนมัติ โดยการประมวลผลข้อมูลการตลาด และตัดสินใจการทำธุรกรรมในเวลาที่ดีที่สุด ในด้านการขนส่ง รถยนต์ขับเคลื่อนอัตโนมัติกำลังเป็นหนึ่งในความก้าวหน้าที่น่าตื่นเต้นที่สุดของ เอ ไอ เอ ไอ ใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูลจากเซ็นเซอร์และกล้อง เพื่อให้รถสามารถรับรู้สภาพแวดล้อมรอบตัว เช่น การจราจร สัญญาณจราจร และอุปสรรคต่างๆ การใช้ เอ ไอ ในการขับขี่ช่วยเพิ่มความปลอดภัย และลดอุบัติเหตุบนท้องถนน สุดท้ายมาที่การบริการลูกค้า เอ ไอ ถูกใช้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการบริการ และลดระยะเวลาการตอบกลับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผ่านแชทบอท แชทบอทสามารถตอบคำถามลูกค้าได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ช่วยให้ลูกค้าได้รับข้อมูลที่ต้องการได้อย่างรวดเร็ว นอกจากนี้ เอ ไอ ยังสามารถวิเคราะห์ข้อมูลลูกค้าเพื่อปรับปรุงประสบการณ์การให้บริการให้ดียิ่งขึ้น วันนี้เราได้สำรวจการใช้งาน เอ ไอ ในหลากหลายสาขา เช่น การดูแลสุขภาพ การเงิน การขนส่ง และการบริการลูกค้า เอ ไอ กำลังเปลี่ยนแปลงโลกของเราในหลายมิติ และเรายังมีโอกาสที่จะได้เห็นความก้าวหน้าในอนาคตอีกมากมาย หากคุณมีคำถามหรือความคิดเห็น สามารถแสดงความคิดเห็นในด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดเนื้อหาที่น่าสนใจในอนาคต พบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ